รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักตัวกลัวตายเสียดายชีวิตคิดถึงศรเทพไม่เจ็บไม่จน ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพดี ใส่แมสหรือหน้ากาก ปิดปากปิดจมูก เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพชีวิตและคนที่คุณรักครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันกับรายการ ทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนารายทองทางททบ 5เราจะเจอกันก็ประมาณ30นาที หลังเที่ยงคืนของคืนวันอาทิตย์นะครับ โดยศรเทพศรทองทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็ได้ รับเกียรติจาก คุณหมอจักรวาลเพชรนครซึ่งเป็นคุณหมอเฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร มาร่วมรายการพูดคุยกันฉันพี่น้องเชิญหมอจักรวาลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับ เราก็จะเจอกันเป็นประจำ
ครับ และสวัสดีอาจารย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ
คือเราจะเจอกันเป็นประจำถึงแม้เวลาเราจะสั้นเราก็มีเพลงมาประกอบรายการบ้าง
ครับ
แต่วันนี้คุณหมอจักรวาลผมดูในคลิปตรงนี้ผมรู้สึกปลื้มใจนะฮะ
เป็นไงครับ
ก็คืออยู่ไม่ไกลบ้านเราเลยอยู่สมุทรปราการเนี่ย
อ๋อ
คือ ผมดูในคลิปเนี่ยครับ คือ ท่านพระคุณเจ้า
ครับ
หลวงพ่อเนี่ยนะ
ครับ
อยู่สมุทรปราการชื่อวัด จากแดง
เจริญพรญาติโยม
เนี่ย
วัดจากแดง
ฮะ
อาตมาภาพพระมหาประนอมธรรมารังกาโร
<laughs> อ๋อ
เจ้าอาวาสวัดจากแดง
วัดจากแดง
จากแดง
จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
ใช้
ได้ริเริ่มโครงการดูแล
ริเริ่มดูแลเรื่องสุขภาพด้วย
ครับ
แล้วก็ไอ้พลาสติกเนี่ยแบบเนี้ย ขวดกล่องพวกเนี้ย ท่านเอาไปแปรรูป
อ๋อ
ทำเป็น ผ้าไตรจีวร
โอ้โห มีความสามารถมากความคิด
ทำให้ คนต่างชาติอยากจะได้อยากจะใช้ต้องติดต่อเข้ามาซื้อกัน
ครับ
ท่านบอกว่าขวดพลาสติกพวกนี้อย่าไปทิ้ง
มีประโยชน์
ใช้จนไม่อยากจะใช้ก็ยังเอามาใช้ได้ทุกอย่างทำประโยชน์ได้เยอะมาก
อืม ท่านก็คงจะ หาทาง
นะ
วิธีทาง
ให้คนมีงานแล้วก็มีเงินแล้วก็ไปแปรรูปเป็น
อ่าฮะ
ผ้าจีวรนะครับให้พระภิกษุสงฆ์ได้ห่มได้อะไรเงี้ยโอ้โหรู้สึก ท่านมีความคิด ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
อย่าง
คนธรรมดาทั่วๆไปคิดไม่เป็น
ความ ครับ
ผมยังไม่คิดนะว่า
จะเป็นไปได้แบบนี้นะ
ไอ้พลาสติกจะมาเป็นจีวรได้ยังไง
<laughs>
<laughs> ผมดูในคลิปแล้วโอ้โหก็รู้สึกว่าต้องยอมรับว่า ท่าน อัจฉริยะจริงแล้วก็มีความสามารถมีพรสวรรค์คิดค้นขึ้นมาได้ยังไงนะ
ขนาดทิ้งขยะแล้วนะฮะ
ขนาด
พลาสติกเนี่ยเป็นที่โอ้โหเป็น
นักวิทยาศาสตร์ยังคิดค้นไม่ได้อะแต่ท่านเอาไปทำจีวรได้แล้วเป็นจีวรนี่แล้วก็ห่มไม่ร้อนด้วยนะ
ยังคนคิดไม่ได้ <laughs> ผมไม่ร้อนด้วย
ครับ
อ๋อ
เอาละครับรายการนี้ก็มีมูลนิธิคนไทยรักแผ่นดินโดยท่านพลเอกภานุวัฒน์นาควงศ์ผู้ก่อตั้ง มูลนิธิคนไทยรักแผ่นดินร่วมสร้างสรรค์สนับสนุนรายการดร.จอยจิรภาไรทองคุณหมอมุ้ยสริพรกองทมโรจน์เวชเภสัชกรรมแพทย์แผนโบราณผู้เชี่ยวชาญและก็คุณเอกเอกลักษณ์ผู้บริหารจัดการบริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัดร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีขอบคุณขอบใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ฝ่ายเซ็นเซอร์ด้วยที่ให้โอกาสกับรายการของเราและก็ขอบคุณสำหรับนิตยสารบก.ตุ่นอินเตอร์นะครับลูกทุ่งอินเตอร์กำลังฮอตฮิตทางโลกออนไลน์นะครับ มีงานก็ฝากข่าวคราวเขาได้นะเขามีกาแฟพันวาคอฟฟี่แล้วก็มี
อ๋อคุณตุ่นก็ชอบทานเนี่ยดื่มสิชอบดื่ม
เขาเคยมา
อ่า
ที่บ้านไรทองก็ดื่มกาแฟพันวาคอฟฟี่แล้วก็ท่าน
ครับ
อดีตท่านเจ้ากรม กองดุริยางค์ทหารบกนะครับท่านพลโทกฤษดา
ครับ
ปัจจุบันนี้ท่านเป็นองครักษ์นะครับท่านก็ให้ความ สนใจเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้กาแฟพันวาคอฟฟี่แล้วก็น้ำดื่ม สะอาดน้ำดื่มตรามีบุญนะครับเป็นน้ำดื่มที่สะอาดดื่มไม่รู้จักอิ่มแล้วก็ สารสกัดกระชายขาวฟ
ครับ
ลูพลัสตรามีบุญอันนี้เป็นตัว ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับจะฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดก็ทานได้อันนี้เป็นผู้สนับสนุนรายการแล้วก็ไอดอล เอสไอเดียเอสไมเดียพลัสและผลิตภัณฑ์ไดก้าและไอซ์เบิร์กนะครับคืนความสุขให้กับทุกชีวิตไอซ์เบิร์กดูแลสุขภาพร่างกายคนรักสุขภาพและเวชภัณฑ์ยาตราสนเทพสูตร12ราศียาที่ทุกคนยอมรับเรามาฟังเพลงก่อนนะครับกับบทเพลงไปถอดหน้ากากกับโบรักเทพธิดาสอนสวรรค์เดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วง2ครับสักครู่ครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์ก
ไปถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้นอกบ้านแล้วค่อยเดินผ่านรั้วบ้านมาหา หากแม้นว่าคุณไม่ถอดหน้ากากอย่าบากหน้า มาเพราะดูทีท่าไม่น่าไว้ ใจ ไปถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้ข้างนอกจะได้มองออกว่ามาแผนไหน หน้าไหนที่ใส่ไว้เพื่อมาหลอกถอดโยนทิ้งไป ฉันไม่สนใจและไม่ ต้องการ ทำเหมือนทศกัณฐ์แปลงมาสิบหน้า ขอรักสีดาพูดจาเสียงหวาน พะเนาพะนอ เอาใจ นิสัยเป็นผ่านคอยคิดทำหัน ประหารหัวใจ ช่วยถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้นอกบ้านฉันไม่ต้องการถอดมันเก็บไว้ เอาหน้าจริงๆเข้ามา คุยกัน ไม่ว่า อะไร เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ ฉันไล่ ไม่ทัน ทำเหมือนทศกัณฐ์แปลงมาสิบหน้า ขอรักสีดาพูดจาเสียงหวาน พะเนาพะนอ เอาใจ นิสัยเป็นผ่านคอยคิดทำหัน ประหารหัวใจ ช่วยถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้นอกบ้านฉันไม่ต้องการถอดมันเก็บไว้ เอาหน้าจริงๆเข้ามา คุยกัน ไม่ว่า อะไร เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ ฉันไล่ ไม่ทัน